สนับสนุนโดย Toyota Yaris
การที่เข้าไป studio visit เนี่ยถือว่าเป็นการที่เราได้เข้าไปทำความรู้จักกับแบรนด์ของเขาอย่างจริงจัง เห็นอะไรที่เราคิดว่าเราจะให้คำแนะนำกับเขาได้ เราก็จะให้คำแนะนำกับเขาตรงนั้นเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาทอนซีนะวันนี้จะเป็นโฮมออฟฟิศเป็นคอนโดเขาเข้าไปดูวิธีการทำงานของเขา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างสบายดี
ยินดีต้อนรับสู่บ้านทอน
นี่คือ lookbook ของ
Lookbook ของทอนซีครับ
ของทอนซี Autumn Winter
Autumn Winter
ไม่แต่ตอนนี้นะ วิธีการ grooming นะ
ครับพี่
คือตรงเนี้ยตั้งแต่ ยกเว้นตัวนี้นะ
ครับพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นเราที่เหลือไม่เป็นละ พี่ไม่ห่วงเรื่องเรื่องดีไซน์คอนเซ็ปต์นะ แต่ grooming ให้คอลเลคชันมันดูเป็น key strong ทั้งหมด เข้าใจว่าอันนี้เป็นนี่ไม่เป็น
ดีที่ทอนซีเนี่ยได้สัญชัยแล้วก็ปุ๊กเข้าไปใน studio visit ของเขาคราวนั้น เป็นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นคนที่ edit เสื้อผ้าหรือคอลเลกชันเก่ง แล้ววันนั้นเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันถึงเรื่องการทำคอลเลกชันเพื่อจะมาเดินในงานเอ่อ Vogue Who's on Next ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่นี
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
แล้วออฟฟิศน่ารักเชียว
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
จริงๆ พวกเราก็ได้เตรียมคอลเลกชันใหม่กำลังแบบอยู่ในขั้นตอนการร่างอยู่อะค่ะ ก็มีแบบมี mood board อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นงานอะไรเนี่ย อันนี้
เป็นอันนี้เป็นเงินค่ะ
นี่เป็น zodiac ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นดาวประจำราศีเกิดเลยอะค่ะ
น่าจะมีพลอยประดับด้วยนะ เพราะว่าบางทีมันจะมีพลอยที่แบบ
ค่ะ
นึกออกมาคือส่งเสริม
พลอยประจำราศี
แต่ละใช่
เนื่องจากว่าเขารู้ว่าเครื่องประดับของเขาเนี่ยเป็นเครื่องประดับที่เป็นชิ้นเล็กๆ ไม่สามารถสื่อสารอะไรได้ชัดเจน เท่ากับเสื้อผ้าหรือกระเป๋า แต่เขาฉลาดพอที่จะใส่คอนเทนต์ใส่ความรู้สึกเข้าไปในเครื่องประดับของเขาทำให้เครื่องประดับของเขาเนี่ยมีเสน่ห์น่าค้นหามาก
จุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบแบรนด์ คือเริ่มมีคนซื้อหรือเริ่มที่รู้จักจริงๆอะ
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งมีอย่างมิโร มิโรสลาวาไม่รู้ไปเอามาจากไหนนางก็ถือ
ใช่เราเคยเห็น
เอออันนั้นอะอยู่ๆนางก็ถือไปมิโรสลาวาดูมาที่เป็น
ดูมาเป็นเซเลบริตี้ของรัสเซีย
เขา คงซื้อไปหรืออะไรคือพอ fashion week เขาไปถือวันนั้นก็คือแบบอีเมลแบบอีเมลเข้าประมาณสี่ห้าล้าน
ที่มีอิทธิพลในวงการ
คอร์ ทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะกราบขอบคุณนาง
แล้วก็ออเดอร์เข้าเลยใช่ไหม
ใช่ออเดอร์เข้ามาเลยแล้วออเดอร์ที่เข้าอ่ะก็คือจะมีทั้งอังกฤษรัสเซียด้วย
อันนี้คือแบบมหาศาลมาก
พี่ฟอร์ดมาดู คือห้องนี้คือเงินทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
คือเงินที่จมอยู่
ใช่ไงพี่
ในมหาสมุทรลึก
จริงแล้วมันก็เป็นดอกเบี้ยมันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง เอาออกมันออกไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด
เสื้อผ้าเอกเนี่ยคือพุ่งตรงเลยว่าค่อนข้างยากที่จะทำความเข้าใจกับมัน ฉะนั้นเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบมานั่งรู้เรื่องราวของเขาแล้วถึงจะแบบถึงจะเข้าใจเขาแล้วถึงจะมองเสื้อผ้าเขาสวย
ความจัดการความเรียบร้อยที่เราต้องจัดการเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเป็น one man show ทำทุกอย่างเองหมด
แม่เคยทะเลาะกันไหมครับ
เคยค่ะความเห็นไม่ตรงกันแต่ว่าเราก็เชื่อในสิ่งที่เขาทำก่อน
ส่วนใหญ่ของคุณแม่จะเป็นมุมมองของ dressmaker มากกว่าว่าเขาจะมี condition ว่าแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้แต่ของผมจะมองในมุมมองของ เป็นกราฟิกมากกว่าเป็น
เส้นสายจะกราฟิก
geometric อะไรพวกนี้ ซีรีส์ของชุดที่ผมออกแบบเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดซีรีส์ซีรีส์หนึ่งที่ที่ลูกค้ารู้จักมากที่สุดคือ Bride Killer คือชุดฆ่าเจ้าสาวเป็นชุดเป็นเพื่อไปงานแต่งงานมันชื่อว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็มีโจทย์มาว่าไปงานแต่งงานแฟนเก่าแต่งตัวยังไงดีให้มันดูเจ็บๆใช่ให้มันดูเจ็บๆหน่อยถ้าเกิดคุณใส่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปงานแต่งงานเนี่ยเจ้าสาวต้องตายแน่ๆเพราะฉะนั้น
ใจร้าย
หลายครั้งที่
ไม่เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านใหม่สวยนะ
ความรู้สึกแรกที่เห็นกรรมการเดินเข้ามาก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราเห็นเขาแต่ใน Instagram ในในสื่อต่างๆครับ
นี่คือที่โชว์อยู่หน้าร้านทั้งหมดคือ Spring Summer
ครับผม
แบรนด์นี่กี่ปีแล้วคะ
เปิดประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
ซึ่งร้านตรงนี้เปิดมานาน
ประมาณสามสามปี
สามปีแล้วอ๋อ ทำไมไม่เคยเห็นทำ พี อาร์ เลยคะ
เพิ่งมาเปลี่ยนตัวเองเป็น ready to wear ประมาณหกเดือนนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้แบรนด์เป็น
เป็น tailor made ครับ
เป็น tailor made
ครับ
น่าจะเป็น business model ที่ทำกำไรได้นะ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ได้อะก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ไงถึงถึงอยากว่าถึงอยากจะเข้าไปสืบว่าทำไมแบรนด์อย่างเวลาดีเนี่ย product ออกมาสวยมากนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าอยู่ในภาวะขาดทุน นี่ก็เป็นสิ่งที่โครงการ Who's on Next เนี่ยต้องการเข้าไปช่วยเหลือ ที่เราเลือก Flow มาเนี่ยเพราะว่าเราเห็นวิญญาณของความเป็นศิลปินในตัวดีไซเนอร์คณะกรรมการที่ไปก็คือคุณสัญชัยเนี่ยกลับมาแล้วก็บอกว่าจริงๆ ก็คือพอเรามีคอมเมนต์กับตัว Product เขาเนี่ยเขาก็นั่งตรงนั้นเลยพ่นไฟแก้ทำตรงนั้นให้เห็นเห็นเลยว่าเนี่ยมันมันเขาสามารถดัดแปลงอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
จริงๆ ไม่ห่วงเรื่องดีไซน์ของคุณฝนเลยนะ แต่ห่วงเรื่อง finishing ถ้าน้องเขากล้าที่จะขยับมาทำชิ้นงานให้พรีเมียมขึ้น finishing ดีขึ้นเนี่ย ผมว่าศักยภาพไปไปได้ไกล
แบรนด์ La Love จริงๆ แล้วเปิดมายังไม่นานเท่าไหร่ประมาณ สี่ คอลเลกชันมาค่ะ เพิ่งจะทำคอลเลกชันที่เมืองไทยได้ สอง คอลเลกชันก็คือเริ่มมาจากที่ลอนดอนก่อนค่ะ
ลาลาเลิฟลอนดอนจะเห็นถึงความชัดเจนของแบรนด์นะครับในตัวของดีไซเนอร์เอง แล้วก็ในตัวของคนที่ทำงานรอบๆข้างดีไซเนอร์ด้วย เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเห็นภาพนี้นะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นอาณาจักรของเขาจริง ๆ
การตลาดกับ Finance นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับโครงการนี้ ช่วงที่ทำ consultancy นี่เป็นช่วงที่ดีไซเนอร์แต่ละคนเนี่ยจะได้ one on one กับ expert ของเรา
เป็นสร้อยกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นแหวนกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ รู้ไหม
ดูใบเสร็จ
เธอเป็นคนบัญชี เธอไม่เธอพูดอย่างนี้ได้ยังไง